สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เอ่อในวันนี้นะคะคุณนัทจะขอแจ้งเรื่อง ถุงนะคะ ถุงประจำตัวของเด็กๆนะคะ ด้วยโรงเรียนของเรานะคะ ได้รับการอนุเคราะห์ ถุงจากเทเวศประกันภัยนะคะนำมาแจกเป็นของขวัญให้กับเด็กทุกคนเลย ในงานนี้คุณนัทก็ได้นำถุงเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์นะคะ ก็คือใช้ใส่เอกสารนะคะ ในถุงประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นเอกสารการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ในนี้จะมีอะไรบ้าง เมื่อเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับบันทึกรักการอ่านนะคะ ตารางเรียน ตารางเรียนนี้นะคะ คุณครูได้แจ้งรายละเอียดของการเรียน สอง สัปดาห์ไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีคำชี้แจงนะคะ ว่าท่านผู้ปกครองจะเตรียมอุปกรณ์ อะไรบ้างให้กับลูก วันแรกวันที่หนึ่ง เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาของการเรียนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เด็กจะต้องทำร่วมกับคุณครูนะคะ ทั้งบทเรียนออนไลน์และบทเรียนที่เราแขวนคลิปเอาไว้ในกลุ่มไลน์ห้องนะคะ แล้วก็การส่งงานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ คุณครูจะแจ้งรายละเอียดเพื่อให้ผู้ปกครองได้ช่วยเด็กนะคะ เตรียมตัวในการเตรียมอุปกรณ์เข้าเรียนในห้องเรียนนะคะ มีทั้งสองสัปดาห์เลยค่ะ สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ มีสามวัน สัปดาห์ที่สองก็จะมีห้าวัน สองสัปดาห์นะคะ ท่านผู้ปกครองก็จะมีใบความคิดเห็นนะคะ ใบบันทึกการเรียนรู้จากผู้ปกครองนะคะ ใบนี้คุณครูจะเป็นลักษณะของแบบสอบถาม เอ่อ สอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองว่าท่านพูดคุยอ่านหนังสือให้ลูกฟังเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในช่วงที่ เด็กเรียนอยู่ที่บ้าน พฤติกรรมของลูกขณะปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านสามกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับลูกที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านรู้สึกยังไงท่านเขียนได้ตามนั้นเลยค่ะ สิ่งที่ชอบที่สุดในการเรียนเนี่ย เอ่อ ท่านชอบอะไรท่านก็เขียนมานะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะที่ท่านอยากจะเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนัทนะคะ ทั้งระบบออนไลน์และกึ่งออนไลน์นะคะ ท่านเขียนเสร็จแล้วเรานัดส่ง สอง สัปดาห์นัดส่งหนึ่งครั้ง ส่งทุกวันจันทร์นะคะ อันนี้เป็นตารางเรียนนะคะของชั้นอนุบาลสอง นอกจากนั้นก็จะมีชุดแบบฝึก ซึ่งแบบฝึกนะคะ คุณครูได้ระบุหน้าเอาไว้ในตารางเรียนแล้วว่า ถ้าเรียนเรื่องนี้จะใช้แบบฝึกหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งแบบฝึกเนี่ยเราก็ใช้แบบฝึกที่เราเรียนอยู่ปัจจุบันจากสำนักการศึกษาแจกมานะคะ หรือถ้าหน่วยบางหน่วยที่ไม่ตรง อย่างเช่นสัปดาห์นี้วันเด็ก คุณครูก็ได้ทำใบงานนะคะ แล้วในตารางเรียนก็จะแจ้งด้วยว่าได้ทำใบงานเอาไว้ใบงาน อย่างเช่น ระบายสีเขียนคำขวัญวันเด็กนะคะ หรือว่าใบงานวาดภาพระบายสีนะคะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วให้ท่านถ่ายรูปนะคะ ส่งในกลุ่มไลน์ห้อง ในแฟ้ม ในอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้นะคะ แล้วก็ สองสัปดาห์เรามีนัดส่งกันหนึ่งครั้งทั้งแบบฝึกใบงานนะคะ แล้วก็บันทึกรักการอ่านให้ท่านใส่เหมือนเดิมแบบนี้เลยค่ะ ใส่นะคะ ส่งกลับมา ส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะมีแฟ้มอีกหนึ่งแฟ้มนะคะ ที่อยู่กับนักเรียน หนังสืออ่านให้ท่านนะคะ ให้ท่านเก็บไว้ที่บ้านไม่ต้องใส่แฟ้มมานะคะ ส่งเฉพาะแฟ้มแบบฝึกใบงาน แล้วก็บันทึกการอ่านนะคะ ส่วนในถุงนี้ยังมีอะไรอีกอ่ะอันนี้ก็จะมีของขวัญวันเด็กของเด็กผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นของเล่นจะเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็มีเครื่องเขียนนะคะ เป็นสีเทียน อันนี้เราได้จากผู้มีอุปการะคุณมานะคะ ขนมค่ะ แล้วก็จะมีดินสอ กาว ดินน้ำมัน กาวและดินน้ำมัน รวมทั้งกระดาษสีนะคะ เอาไว้ทำงานศิลปะนะคะ กบเหลาดินสอค่ะ ยางลบนะคะ ห้าอย่างนี้นะคะ เหล่านี้เราได้รับแจกมา ส่วนแฟ้มที่ใส่นะคะ แฟ้มที่ใส่ กาว ดินน้ำมัน แล้วก็กระดาษนะคะ เราได้จากเครือข่ายผู้ปกครองของเราเป็นคนนะคะ นำเงินของเครือข่ายห้องมาเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เราจึงไม่ต้องคุณรัฐจึงไม่ต้องเรียกเก็บเงินจากใครเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างเก็บไว้ที่บ้านเลยค่ะ เวลามาส่งนะคะ ส่งแค่แฟ้มนะคะ ตามที่คุณครูแจ้งในไลน์กลุ่ม แล้วก็แจ้งเมื่อกี้ด้วยค่ะ ครูนัทหวังว่าท่านผู้ปกครองคงจะทำความเข้าใจกับใบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีตารางสอนตารางเรียนของครูเนี่ยจะมีประโยชน์กับท่านในการวางแผนนะคะ จัดการเรียนการสอนให้กับบุตรหลานของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ปกครองเป็นครูที่สำคัญของลูกๆมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกันพัฒนาเด็กพร้อมกับคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ